ันนี้วันที่12กรกฎาคม2568เป็นวันที่73ข้าพเจ้าในบรรทศจมสวรรค์ขอถวายเสียงสวดสัทยาพระสูตรพร,ระปรลิตและนมนต์ต่างๆ,ๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารย์บูชาเดชครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอัคระพยัญชนะในบทสวดอย่างตออ่อเนื่องด้วยเทินบทที่หนึ่งบทกราบพระธนไตรอรหังสมาสัมพุโทพระครว พุทธังพระคัมภีตังอะภิวาเรมิรสวะคาโตพระคัวภีรธรรมโมธรรมังนมามาสานีสุปฏิปนโนพระคัวภีร์สักสังโฆสังหังนามามิ บทที่สองบทบูชาพระพรีพินาตระหังสัมมาสัมพุทธโสจิรังวันีินิพุทโคเนหิธารมโนธานีประมิหิจติสติยาวะชีวังอหังุตังธรรมังสังหังสารังคตตภูเชมีรัตนตยังธรรมังจะรามีโสทีนาบทที่สามบทสวดชุมนุมเทวดา สมันดาจักวาริสุธาราคจันทุเทวดาสามังมูนีราชสาสุนันโตสักขโมคคังสังเกตเมจารุเปคิริสีขาราเตจันลิเิมิมาเนีิเบรัเตจักเมตารุวนาขานเกหาวัตุมิเขตเตอุมาเจยันโตเทวาชลทลวิสเมยคขคันทพนาคาเดชันดาสันติเกยังมุนีวรวจนางสารุเมสุนันโต ธรรมสนทะกโกรยำมะทันตาธรรมสนทะกโกรยำมะทันตาธรรมสนทะกโกรยำมะทันตาบทที่สี่บทสวดปุพพาคาณมการนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตาสาัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทที่ห้าบทสวดไตรสรณะคัมภนาปะทะพุทธังสรณังกัจจามิธัมมังสรณังกัจจามิสังฆังสรณังกัจจามิทุติยัมปิพุทธังสรณังกัจจามิทุติยัมปิธัมมังสรณังกัจจามิทุติยัมปิสังฆังสรณังกัจจามิ ดัติอัมปีพุทังสารนังกัจจามิตัติอัมปีธรรมังสารนังกัจจามิตัติอัมปีสังขังสารนังกัจจามิบทที่หกบทสวดสัจจเกิริยากถา นาทีเมสรณนังยังหุทโธเมสรณนังรังเอเตนะสัจจวัชนะโสทิเมโหตุสัพพะนาทีเมสรณนังยังธรรมโมเมสรณนังรังเอเตนะสัจจวัชนะโสทิเมโหตุสัพพะนาทีเมสรณายังสังโฆเมสรณนังรังเอเตนะสัจจวัชนะโสทิเมโหตุสัพพะนาบทที่เจ็ดบทสวดเตระตนะปนามคาถา พุทังนัเมรัตนพุทธาสเรราเจตังนัมังนเมรัตนพุทธวิสุทธิสารังสังหังนเมรัตนพุทธสุสีลทิเตเอตังนัมเมติรัตนังรัตนาตยาวังสัมมาสมโมสริตาวัตุวิเศสัพพตังอัญโยญาณยุตตะคุณโยกวาสะปวัตตังอสุเมตยามิปิตาเรวายาธาติรันเ เอกังวินาทิตตเรสมาสัมพเวนะโลเกกัตหจิจจิเรนจปาดุโหตังหามิระยานวิสยังอธิโททัสทังวินโยหิปันธิตาเจเนหิวิชนญารูปังโลกาหิเกหิจิกัตันจุปัลภณียังเกสั้นจิสุทุวิติตังคุณกายตาญาณเมหิเยวชนตายาณสุเวสุตัมปิสัมุัสตังมานสีสุธะปะสะปะสาทธานังอุญญาติกานะมะสมุต ธรรมะปุณณ์นภูมังดุคาปโมจนาโมคสระนังคตานังโพจะระเฮสุปรมังอภิโพชะนัยังนิพพานัสสิกิริยาโยปนิสยัตทังสัมมากิเลสัมละโสธนัสิทธิอาจาธุหิอาอัตะกุสเลหุปุปะเสวนิยังปะเนหิจจพิสระนังขมะนิยเมวะตัสสมะหิตังเตระตนังสระนังขตัมหะ รัตตงรัตตินิวังขณะนสุนัมสมาณาปูเชม่ยวาปิสสสตังสุภสณนจิตตตาทถาโานปาริจริยสัทตาจัปุญเญนาตาาสุกเตนาสุขีภเวโมตเจนาตาสสะจกสัทพิสุทิโหตุโยเจทะธรรมวินิยมีปมมานุูโตโลกุตรภิสมัยโยนิยตุสุภโชังตัสโอบนิสยาจายายายัมพิโหตุวัตถุเยปริจิตโตสุภสารการ บทที่แปดนมามการะสิทธิคาถาโยจะคุมมามหามะลาปะกะโตสาบังวาบุโถสุกโตอิมโมโตมาราสปัสาวมินิโมจย,ยันโตปาเปสีเขมังชนในดังวินยังอดธังวรันรังสีราสานมามิโลกาสานาทัานเจวินิยายากันจาตันตา ดันเตจซาเตเฉยสิติโหตุสะพันนริยาจาวินาสเมนโตดทมโมทเชโยเวตาสะสะทูทัเสสีโลกัสวิสุติมาคังนี้ยานิโกทำมาทารสาธาเรสาตาวัโหสันติกโรสุจินโนทำมังกรันตังสีราสนามาเมโลกัสานะโมหะปะทาลังโวสันตระหังดันเตจซาเตเฉยสิติโหตุสะพันนริยาจาวินาสเมนโต สัตรรมหเสนาสุขานุโคโยโลคัพพาปุปะกิเลสเจตาสันโดสัยยังสันตินิโยชโกจาสวะคาตาดมังุริตังกโรติสังขังวรันตังสิราสาน a ม a m อุทานุทังสัมสชีละติทิ้งทันเตสจสสเตจเยสิติโหตุสาวันนารยาจาวินาเสม,มินโตบทที่เก้าบทสวนนโมกระฏฐกะคาถา นะโมโราโตสัมมาสัมพุทธัสัมเฮสีโนนะโมอุตมธรรมมสสะโสอาตัสเซวะเตนีธานะโมมหัสังคัสปิวิสุทธสีลาทิติโนนะโมอมัจจยารัตัสารัตนาตยโสสารุกังนะโมอมกจจยาราตัสารัตสาวุตยสปินะโมกาลปภาวินาวิกัจฉันตุปัถวานะโมการานุภาวินาสุวธีโหตุสัพะทานะโมกาลัสเตเชนณาวิธิมีโหมีเตชวา บทที่สิบบทสวดมหาสมัยสวดเอวเมสุตังเอกังสมัยยังภะควาสเกสุวิหารติกะเบรวัตสมิงมหามเน มหาตาภิกษุสงฆเฮนัสติงปัญญมาติหิภิกขุสเดหิสภเวหิวรหันเตหัสหิเจโลกะธาตุหิเทวทายภูเยนัสันนิปติตาหุนติภควันตังทัสสัญญาภิกขุสังหันจาอาณาโคจะดุนังโสดาวสกายกานังเทวานังเอตาดาโหสีายังโคภควาสเกสุหันรติคาเปลวัตโทสิมิมาวันิมหาตาภิกษุสงฆเฮนัสติงปัญญมาติหิภิกขุสเดหิสภเวหิวรหันเตหัสหิเจโลกะธาตุหิ ဧဝရေဝေနာသ न्नी ပတိတာဟုတေภควန္တံทัสสนายะวิโกสังอัญญะยันโนนามิยัมพีเอนะภควาเตโนปะสังฆมัยยมาอะปะสังฆะเมโตวะภะคะวะโตสันติเกปัจเจกะคาถาภะสัยยมาเต อะระโคตาเทวตาสีระปีนามาภลวาปุริโสสัมมินชิตังวาภาหังวสริยะปสริตังวาภาหังสัมมินชัยยเอวะเมวะสุทวเสสุเทเวสุอันตรหิตาภะวโตปุระโตปตโตหังโสอะระโคตาเทวตาภะวันตังอภิวาเทตว์เอกมันตังทังโสเอกมันตังดิอะโคเอกเทวตาภะวโตสันติเกมังคทังอาภาสีมหาสมยโยปนัสวิงเทวกายสมาคตาคตามหิมังรรมัสมยังรักิตาเอวะอ布拉จิตาสังขันต อาละก็อปราเทวตาภควโตสันติเกมังคตังอาภาสิตตระพิคโศสมาหังโสจิตังอัตโนอโชกามังคังโสสารธิวันเหตานิกเหตว่าอินริยนิรักันติปนิทาติอาละก็อปราเทวตาภควโตสันติเกมังคตังอาภาสิเศตวะกิลังเศตวะปลิคังอินกิลังโอหัจามะมิชาเตจารันติสุทาวิมาราจกุมตาสุทันตาสุสุนาคาติ kawa dosan dike manghang apa si keci huhang sararanang katase nak de kamisan di apa ya bu dehang dewa kayang perpres di de อาระโคภะคะวะพิโคมันเตสีเยภูเยนะภิกขเวทัสสุโลกะตาตุสูเทวตาสันนิปติตาหุนเดตะธาคตังทัสสนายะภิกขุสังหันจาเยปิเตภิกขเวาเฮสุงอติตามัธนารันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมบิภะคะวันตานังเอตปรามเยวาเทวตาสันนิปติตาเฮสุงไสยธาปิไมหังเอตระหี เยปิเตภิกขเวภเวสันติอนาคตมัธนังรหันโดสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภะกันตานังเอตัปรมเยวะเทวตาสันนิปิตราภวิสันติไสยท้าปิไม่หังเอตารหีอาจิกิสามมิภิกขเวเทวะยานังนามานิกิติยิสามมิภิกขเวเทวะยานังนามานิเทศิสามมิภิกขเวเทวะยานังนามานิตังสุนาราสาธุกังมาณสิกโรธาปสิสามมิทิเอวัมพันเตติโคเตภิกขุภะกัปโตปัจจโสสุงภะคะวะเอตาทัโวจะ สีโลกะมโนกัสสมียธาภุมาราธาสีตาเยสีตาคิริขพรังปิหิตาสมาหิตาปุถุสีหะวัสลินาโลมังสาบิสัมมุโนรอธามามรสัสุธาวิปสันนวนาวิลาภิโยปัญจสเตยะตะววันเนกบริวัตะเว ตาโตมันติเยสัทวาสเวเกสสนระเตเทวกยาภิการตาเตวิชาณธาภิกขโวเตจตปมะกรุงโสตวะพุทธศาสนาสเตสัมปัตระหุยะนังอมโนสานาราสนังอาเปเกสตมะทักุงสหัสังอาหาสัตถริงสัตังเอเกสหัสนังอมโนสานมัทสุงอาเปเกนธรรมะทักุงสิสะสะพัพุตตาหุงดันจาสภพังอภินญายาวกิโตวานาจักุมาตาโตมันติเยสัทวาสเวเกสสนระเตเทวกยาภิการตาเตวิชาณธาภิกขโวเยโวหังกิติยสมาเกระหีอนุปปัสโซ สัตตาสหัสาบยาฆาภูมิมากกับเลวัตถวัยที่มันโตจิติมันโตวันนะอุนโตยยสศิโนโมทัมนาภิกมุงภิกขุนางสวิติงวานัง ชาสหัสัมวตายะานนาตะวันนี้น่ยที่มันโตจิติมันโตวนาอันโตยสสีโนโมท้มนาภิกขมงภิกคนางสัมิงนางสาตากีรติสหัสยยะานนาตะวันนี้น่ยที่มันโตจิติมันโตวนาอันโตยสสีโนโมท้มนาภิกขมงภิกคนางสัมิทิงหนางอิเจเตโสระสหัสยะานานาตะวันนี้นยที่มันโตจิติมันโตวันาอันโตยสสีโนโมท้มนาภิกขมงภิกคนางสัมิงนางเวสามิตปัญจสตายะานนตะวันนี้นุ่ยที่มันโตชิงีม กุมวิโรราชกี่ยวกับวิปัสสนิเวสสนาภิญังาสตาสหสังยาคานังปยโรปัสติกุมวิโรราชกี่ยวกับสภคัสมิติมนัง ปุริมันจะดิสังราชาดารารถภาษาสัติกานนพนังอธิปติมหาราชายสสิโสปุถะปิตัสสาวุ่นเถนามามหาพลายที่มันโตชติมันโตวนาอันโตยสสิโนโมทัมนาภิกขมงภิกขุนางสวิติหงนางรากินันจะดิสังราชาวิรุปโขภาษาสัติกุมานังอธิปติมหาราชายสสิโสปุถะปิตัสสาวุ่นเถนามามหาพลายที่มันโตชติมันโตวนาอันโตยสสิโนโมทัมนาภิกขมงภิกขุนางสวิติหงนางวัจิมันจะดิสังราชาวิรูปโขภาษาสัติกานนนังติปติมหาราชายสสสิโปุ ดัสพะโหหินทนมามหาพลายที่มันโดยชิดมันโดยวันนั้นโดยสสีโนโมท่านมนามีกมงหีโคสมธีวันังอุตรันเจดิสร้างราชกุยโรตรปพิสาสัตยาคานาธิปฏิมหาราชายสสิโสอุตตปีัสสะพะโหหินท่านมามหาพลายที่มันโดยชิดมันโดวันนันโดยสสีโนโมทมนามีกมุงหีโ่สเมธิวันังปุริมาธีสร้างตตารโททกิเนนาวิโรทากโกปชิเมนาวิโรปโคกุวิโรตรังนิสรงจัตตารเตมหาราชสมันตาเจตโรทิสาทัทธังมะนะทัสทัทันละ มานาทังสุวรรณิการิวัติเทวีได้สร้างมายามิโนทาสาอาคูวันจานิกาสธามายาตุกูเทนุเวเดนุวิภูจาวิภูโตสหจันทโนกามาเสโทจะกินุคันธุนิขันธุจปารโธอมมันโยจาริวสุโตจมัตติยิตาเซโนจากันธพนโรราชาชโนสภุอาคูปัญจสิโคเจวติมภารุสีวัชสาเอเตจันเยจาราชโนคันธสหราชพิยามุนรัตถะ โมทะมานาภิกขมุงภิกขุนังสมิติมนัง อะทาโคนาภัสานาคาเวสลาสัตตจักกะกามลาสัตตาอคุปยาคัสายาติพียามุนารตตาธาจะกอาคุนาคายสสิโนเอราวันโนมหานาโคสุปคัสมิติงนังเยนาคารเจสาสารันติทิปติจักปะกิวิสุรจาชคูเวหายัสเตวนาภาชตตาจิตตราสุปนัยติเทสนังอภินตานาคราชานามาสีสุปันาโตเขมมะกสีพุทโธสนาให้วาจหิวเปรูหายันตานาคาสุปนาสารนามังสุพุทธังชิตาวชิระเทนะสมุท จอสุราสิตาภัตโรวาสวาสเซเดทิมันโตยสัสสีโนกาลกัญชามหาพิสมะอสุราธนเวกัสาเวปจิติสุจิติจปหาราโทนโมจิสหัสสันจปลิปุตตังสภีโรจมกาสภีเวโรจนามกาสันในหิติวังผลิงเซนังราหูพัทโมภะกมงสมัยโยธานีปัทันเตภิกขุนังสมิติมนัง อาโปจารถวาปะถวีจาริโชวายรธาขะมงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจายัสสาสหเมตากริณกยิกาอาคูเทวายยสสีโน ทศเดชสราคญาสเพศนาตวันนิโนอิยที่มันโตชิติมันโตวันนาอันโตยสสีโนโมทัมนาภิกขมงหิโคนางสวิติวันังเวนทูจาริวสาลีจารสมาจารุเอยามาจันรสุปนิสาริวาจัารมาโคปรากีตาสุริยสุปนิสาริวาสุริยมาโคปรากีตานักตันิปรากีตว่าอาโคมันทวลาหักกาวาสุนังวโสเศโุสกุปคาบุรินทัตโตทศเดชสราคญาสเพศนาตวันนิโนอิยที่มันโตชิติมันโตวันนาอันโตยสสีโนโมทัมนาภิกขมงหิโคนางสวิติวันังอาธาคุสาโพเทวาชลามาคีสิกขาริวะอาร ขจารูจขจารูมาปภานิภาสสโนวัตุนาสสะหรามจจชะอจุระเจเนสกัสุริยารูจิระอากุอากุวัสวนเนสินทวัสเสดระสศรหกยาสเพนนาตะวันนิโนยทิมนโตชติมนโตอนาอนโตเยสสินุโมทามนาภิกขมงภิกขุนางสัพพิทิหนังสัมมนามหาสัมมนามโนสัมโนสุตมะขีดัปโุสิกาอากุอากุมโนปโุสิกาอารัคุหะริโยเรวายะโลหิตาวะสินุวประฆามาหประฆาอากุเทวายสสินุวั ราเสดเดราสรากายาสภินารตวันนิโนยที่มันโต,นนตชิติมันโตวันนมันโตยสสีโนมโมทัพมานาภิกขม,มงภิกขุนางสมาธิวันนางสุกากรุมหะรุณาอาคูเวคานสาสาสาหาโอทาตาไขหะ ปาโมฆะอาโคเทวาจักขณาสัทามาตะราคจามิสกัจเจยสสีโนทานยังอาคาปัจจุโนยอริไซภวสติทัศเดทัสระกายาสภานตวันิโนยที่มันโตชติมันโวันนาันโยสสีโนโมดใมนาภิกขมงภิกขุนาสวิติวนังเคมิอาตุสตายมากะรถากัเจยัสสีโนสัพพิกาลมาเสศธาชดีนมาจาสวานิมาราติโนอาโคอาาโคปะริมิตาทัสเดทัสระกายาสเิณานาตวันนิโนยที่มันโตชติมันโวันนามันโตยสสีโนโมดใมนาภิกขมงภิกขุนางสวิติวนาง สัทเดชรวันิกายสัพเพนันตะวันนิโนนามันวญิราอคัาชุงเยจันเยสัริสสะสหปวุทธาชริมกคีลังโอคตินามนาสวังแทเคโมขาตะรังนาคังจันทวัอสิตาติตังสุพระมาปรมาตโตจาปุไตรทิมาโตสหัสนะกุมารติโสจาสุปคัสสมิตทิวนังสหัสรามาโลกธรรมหารพรมาปิติตัดอุปปันโนจุติมันโตปิสมะกายโยยสสิโสระเสระอิสระอคูปจเจกวาสวัตติโนเตสันจามาจุโออาคาหาริโตปริวาริโตเจจัาริสอภิกันเตสินเดเรเวสพระมาเกมารเสนภิกขามิป สักันหาสมาธิังเอทักนหาทพันธาารกินณาปัณโมถวะสวมพันธาบริวารเธรรมโอวจิตาโกจีนังอิติตธามหาเซโนกันหาเสนนเปสเยปานิณาตะลมหาจารังกตถอนภเยระวังยัตถาภูสโกเมฆโอทนายันโตสวิชโกตตาทาโสปัจจรทวัตเสังกุโตสยังวเสตันจะสภังอภินญญาวะวิกตะวัจะกขุมาถัตโตมติสัทธาสะวิเกสสเนระเตมาราเสนาภิกขันตเตวิชาณธาภิกขโวเตจตตาปมกะรุสุตวะพุทธสัสสระังเวตระเกหิปะ ขมุงเนสังโลมันปีนสยุงสภิชิตาสังขมาพยาติตเยใจเสศิโนโมรันติสาภูเีสวกเตชเนสุตาเทบทที่สิบเอ็ดบทสวดมังคลสุดตัง อาเซวนาจะพละนังปณิตาน,านันจะเซวนาผู้ชาจ้าผู้ชนียนังเอตมมังขนวตมังปะเทโรปะเทโสวโสจจผู้เป็จกัดพ,ากกาพุ่นยตาดาสมะปณิเทใจเอตมมังขนวตมัง

สันต <S ess> ุทิจจกตัญญูกาเรณธรรมโสังเอตัมังกนวตมังขันติจโสจะสตาสะมานันจะทัศงกาเรณธรรมะสกชาเอตัมังกนวตมังโพจะพระจริยัจาริยสัจนทัศนังนิพพาสสิกริยจเอตัมังกนวัตมังสโลคธาเมจิตังยสนกรมปิอสกรยชัคิมังเอตัมังกนวตมังเอตัสสานิกาถวานาสพัะธมปราชิตาสพรโสทิงขันติรเดสงวังกนตมัเต บทที่สิบ,สบทสวัดรัตนปริษ ยังกินชีวิตตั้งอิทาวะโหระวาสัยเคสุอรัตนังวณีตั้งนโนสมาธิทัทธคเตถีนธรรมปีพุทธะรัตนังวณีตั้งอเตนะสัจเจนะสวัสดิโหตุขยังเวรคังอามาตั้งวณีตั้งยถาจักสักยามุนีสมาหิตตโนตนะธรรมีนะสมาธิกินชีธรรมปีธรรมีรัตนังวณีตั้งอเตนะสัจเจนะสวัสดิโหตุยัมพุทธเศถปริวานใเยสจริงสมาธิมานันตาริกันเยมโหสมาธินเตนะสมุนวิชเชติธรรมปีธรรมีรัตนังวณีตั้งอเตนะสัจเจนะสวัสดิโหตุเย ขราทศนังวัสสาจตระเรียยเอตานิโยคานิหุนติเตตขินายสุขตาสัสสวาคเเอเตสุรินิมาพลานิอิธรรมปิสังเฆรัตนังอเนิทังเอเตนะสัจเจนะสวัติหูโตเยสุปโยตัมนาสาระเนนิกามิโนโคตมัสสะสนมิเตปติปตะมตังวิไคหลาตามุธานิปุติงคุณชั่มนาถธรรมปิสังเฆรัตนังวอนิตังเอเตนะสัจเจนะสวัติหูโตขีนังปุรานังนาวังนาติสัมภวังวิรัตตาจิตายติเกภาวสมิงเตีนณพิชาอาวิรุณหิชนานิป มันตีธิระยาไรยัมปิติโพยิธัมปิสังเฮรัตนังคเนตังเอเตนะสะเจนะสวดิโหตุบทที่13บทสวดธรรมบทศาสวัคอัตตาหเวชิตังเยโยยัจยังอิตรราปชาอัตถันตัสัพโพสสะสนิจังสัญญาตาจาริโนเนวะเทวนาคันดาโพนามารสภาพรมนาชิตังอปิชิตังกายราตารุปัสาชันดุโนบทที่14บทสวดเกสปุตตสูต อาสิตามิทังเทนะปะคะวตาชนะตาปัสสตาระตาสัมมาสัมพุทเนะเอตัดมิมามนุสเวนะมะปรมะปรายมะอิติกิรายมะปิตาคสัมปะรนีนะมาตากาเฮตุมะนายะกาเฮนะมะอาการะปารวิวิตาเกนะมะทิฏฐินิจานักันติยามาปะปารุปตายามะสัมโนโนคขารุยารตุเมอัตนาวัชานายะราอิเมทะมะอากุสละอิเมทะมะสาบวชัยิเมทะมะวิโยคาราเฮตายเม ธรมมตสมาินาหิตอหิตายทุขายสงวตัอราตุเมเหปจเยาะยาตุเมอตนาวะนายอิเมธรรมากุสลายเมธรรมนวชายเมธรรมวิญโยปสทยเมธรมสมติสมาธินาหิตายทุขายสงวตันอรหตุเมเหอปสัมปชาวิหรยาะเตบทที่15บทสวดอุปเนยสูตร อุปนิยติชีวิตามะมายงชรูปนิตาสานสันติตานายทตังเพยังมรเนเปฆมาโนปุญญานิกายระธาสุขาวานิอุปนิยติชีวิตามะม่ายงชรูปนิทาสานสันติทานายทตังเพยังมรนเนเปฆมาโนโลกามิสังปัจหจสันติเปโคโยรักะเยนสังยมวจายาุรเจรสะตังตัสเปตัสสุขายโหุติยังชีวะมโน ปะการอดปุญญังธรรมโมเวรคติสัมมาจาริงธรรมโมสุจิโนสุขมาวะหาติเอสานิสังโซธรรมิสุจิเนนะทุกขติงจติธรรมจารีสภะสังขารานิจาติยะราปัญญายปัสสติอารหิปินทติโรเคิสามะโควิสุติยาสภะสังขาราทุกขาติยะราปัญญายปัสสติอารหิปินทติโรเคิสามะโควิสุติยาสภะธรรมานตาติยะราปัญญายปัสสติอารหิปินทติโรเคิสามะโควิสุติยา บทที่สิบทสวดอภรนก,การฉดอกอภรนกาทธานาเมเกโท,ทยิยหุตะกีกาเอตานยยเมทาวิตังกันให้อภนก,กัง อาหุงเอสาราณังยันติปภะพันนิวนานิจอารามุขเจชตยานิมนุสสาวยจตชีตาเนตังโคสราณังเกมังเนตังสราณามุตตามังเนตังสราณามะขามาสาวรุกามุมจติโยจะพุทธันยราัมจะสังฆหจะรสราณังกตโตจตาริอริยสัจจานิสมะปัญญาปัสสะทีทุกขังทุกขสมุปะทางทุกขัสจติกังหังอริยัจะทั้งขี้ขังทุกขุพัสมาข่ามีนางเอตังโคสราณังเกมังเอตังสราณามุตตามังเอตังสราณามะขามาสาวรุคามุมจติ บทที่17บทสวดพระเทกรรตะคาถาอาทิตังนานาวะคมมยานาปฏิกังเอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงญา,าติตตัมปะหินันตังอปัตัญจอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นน่าลไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เปนะ็นยังไม่ถึง ปัจจุบันอันจจโยธรรมงตถาทถาวิปัสสติอสังเหร,ออรังอาังคุปังตังวิทามมนุปโระเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่ง้นเงี้ยไม่ก้อนแกในธรรมนั้นได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นหนึ่งหนึ่งให้ปลูกโลงเถิดอาเชว่ากิจจะมาตัพังโกจันยามารนั่งโสเอพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันรุ่งน่าหินโนสังขารันเตนามหาเซเนนามาเจนะ เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมาจุราชหูมีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหารีมาตาปิงอโหรัตามาตท่านทิตังตังเวพัดเทการโตติสันโตจิกเตมุนีเตเว่ามุนีผู้สงบย่อมเรียกอุคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียนไม่เกียรข้าทั้งข้าวันและกลางคืนนั่นแหละว่าผู้มีราตีหนึ่งเจริญด้วยประการชนนี้แลบทที่18บปทสวดพินหาปัจเวกคณะปาฐถะ ชราธรรมมุมีชราขณาติโตเรามีความแก่เป็นธรรมนาจุต้งพ้นความแก่ไปไม่ได้ปิยาธีธาตมุมีปิยาธีอนาตีโตเรามีความเจ็บไข้ไป็นธรรมนาจุงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มาณธรรมมุมีมาลานาณะติโตเรามีความตายเป็นธรรมนาจุงพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภวินาภวราระเวินไปต่างๆคือว่าเราจะต้องรับรักจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งผู้วังกรรมะสโกมีกรรมทายาทหกรรมโยนิกรรมปนุกรรมะปิสรโนเรามีการเป็นของของต้นไม่ีกรรเป็นทุกข์ให้ผลมีกรรเป็นเด่นเก เตามีกรรมม่เพึงอาศัยอย่างกำมังกรเรสซามีการยนังวาปาปะกังวาตัสสารายะโรภวิซาเมีเราทำการในไว้เป็นวุนหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทดี๋อว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรม้นนั้นสืบไปเอวังอามิพินหังปัจเจเวคีตาพังเอาทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเถิดบทที่19บทสวดเทวดาอโยชนะกคาถา ทุกปปตาจะนีุกขาพยาปตาจจนิพยาโสกปตาจจนิโสกาหุนตุสเพติปิปานิโนเอตาวตาจามิสัมพตังปุญญสัมปะทังสเพเทวานุโมทันตุสภสัมปติสิทธิยาฐานังทัานตุสัทธายสีหลังระคันตุสภธาภะวราภิรตาหุนตุกัจันตุเทวตาคาถาสเพพุ ads, ทธาภลรปต้าปเจกานันจะยังหลังอรหันตานันจะเตเจนารักขังห Meyer ันธามีสัพพโซ บทที่20บทสวดเทวตาปฏเตธานาคาถาอัานธรรมยังปฏเตธานาคาถาเย่อพนามเซ <c oughs> ยาเทวตาสันนิเวหารัชสินีโรเปคเรปุริคเรต้าห,หิงตาหิงตธาธรรมธาเนดาภวันตูปุจิตาโสทิงกะโรเทรามิหารมัมณทะเล เทราชาแมชาณวกัจจพิกโกสารามิการาราปฏิภสกากขมาเชริสานิขมาเชยิสรัสปานาปุถะสุขิธัพวันโตเตชลาปุชาเยปิจันดาสัมภวสังเสระจัตาอาทาโอปปาริกานิยนิกางธรรมวังปฏิจเตสเพปิทุกัสักโรนตุสังขยังธาตุเจรังสังนรรมธรรมธนาจพวกลาสังโฆโหตุสมะโคอัทธายจ่าหิตายจ่าอามิรักดุสธรรมโมสเพปิธรรมจาริโนวติงสัมปะปุณายามะธรรมเมริยะปเวทิเต บทที่21บทสวดสภปฏเธานาคาถาหันธรรมยังปฏเธานาคาถาเยพนามาเซ ปุญญาสีธานิการะสายานัญญาณิกตานิเมเตสันจะภพกกินโหนตุสัตตานันตปะมานกะเยปิยาคุนาวันตาจะไม่หังมาตาปิดตาไรโยยิธาเมจามิธาวันเยมาจัตเวริโนสัตตาติทัาติโลกัสมิงเตภูมาจดตุโยนิกาปัญเยกัจัตุโอการัสังสรันทภะวะเยยาตังเยปติธานเมโนโมตันโตเตสียงเยจิมังนภะชานันติเทวะเต้ังนิเวระยงไม่ยาดินานาปุญญานาัว ระนาเหตุนาสาเหตุราสาหูดูอเวราสุขชีวินโน เกมาประทันจปะปะปนตุเตสซสาสา,สา,สาสิชะต่างสุภาขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทําในบัดนี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทําแล้วเกิดชนเ่าใดเป็นที่รักผู้มีคนมีมารดาและมีดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นเลยแม่ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวรนกันทั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกําเนิดสี่มีขันหน้าเลยขั้นหนึ่งและขั้นสี่ทั้งเที้ยงอยู่ในบู้น้อย พเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงนโมาธนาทานเองเถิดก็สัตว์เหล่าได้ย่อมไม่ทราบกันให้สนบุญของข้าพเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจึงแก้งแก่สัตว์เหล่านั้นเพราะเหตุคืออนุโมาธานาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้า,าให้แล้วขอสัตว์ทั้งผู้วังจงอย่ามีเพลนอยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจงถึงทานกระเสมเถิดขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสําเร็จเถิด ด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนาตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริศและพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอถวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนและธรรมะเหล่านี้เมื่อ,อนโมทนาและโปรดอํานวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกิ่งเฟรีพินาศโดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวรวัดบวรนิเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิงสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคตขอจงเปลี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพอพ,อพระฤทิ์และขามงคลในพระคาถาต่าง ขอจงสมเด็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทินสาธุ